ได้เลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปดูวิธีการเสียบยอดมะนาวนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็มีกรรไกรตัดแต่งกิ่งนะคะ มีดนะคะสำหรับเสียบยอดแล้วก็พลาสติกพันนะคะ ก็เราก็มาดูมะนาวที่เราจะเสียบนะคะ ต้องเลือกต้นพันธุ์ดีนะคะ อีนี้เป็นพันธุ์ ทูนเกล้านะคะ วิธีการเลือกนะคะ เราก็ตัดกิ่งก่อน เราก็เอากิ่ง พอเหมาะนะคะ ไม่อ่อนเกินไปไม่แก่เกินไปนะคะ เราก็ตัดยาวประมาณ2 นิ้วนะคะ ตัด นะคะ2 นิ้ว ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ไปซื้อไอ้ต้นตอส้มโอมา ส้มโอนี่เราไปซื้อที่นครนายกต้นละ5 บาทนะคะ ก่อนจะเสียบยอดเนี่ยเราจะให้ปุ๋ยไม่ได้นะคะ เราก็จะเว้นการให้ปุ๋ยประมาณสัก1 เดือน แล้วเราก็เอา2 ต้นเนี่ยมาปลูกรวมกัน ในถุงเดียวกัน แล้วเราก็ตัดยอดนะคะ นี่เราตัดแล้วนะคะ ตัดยอดออกเราก็ดูกะว่ามันจะ ประมาณไหนที่มันประกบกันได้นะคะ แล้วเราก็ปาดนะคะ ปาดยอดนะคะ เนี่ย ปาดขึ้นนะคะ ปาดนะคะ2 ต้นนะคะ เนี่ยเราปาดขึ้นนะคะ เนี่ย2 อันนะคะ จะปาด2 ต้นตอนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ยอด มะนาวพันธุ์ดีนะคะ ที่ยาวประมาณ2 เมตร เราก็ปาดเป็นรูปริมนะคะสองข้าง นะคะ ปาดลงนะคะสองข้างเนี่ย นะคะสองข้างไม่ยากนะคะ เสร็จแล้วก็เอามะนาวพันธุ์ดีนะคะ มาประกบกับต้นตอส้มโอ ที่เราต้องการเปลี่ยนยอดนะคะ เห็นไหมนะคะ เราประกบกันนะคะ เนี่ยสองยอดนะคะ แล้วก็ใช้พลาสติกพัน ยอดนะคะ ยอดพันธุ์ดีของมะนาว พันทุนเก้าพันทุนเก้านี่มันจะไม่มีเม็ดใช่ไหมฮะแล้วก็อันเนี้ย ส้มโอ เราก็พัน นะคะ พันไม่ให้น้ำเข้า แล้วพันเหมือนเดิมนะคะ พันจาก ล่างขึ้นบนบนลงล่าง หรือจะบนก่อนก็ได้แล้วแต่ถนัดนะคะ นะคะ พอเราพันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ใช้ถุงพลาสติกนะคะ มาคลุมไว้เพื่อไม่ให้ นะคะ น้ำเข้าเวลาเรารดน้ำ นะคะ แล้วก็ลดการ สังเคราะห์แสง แล้วก็เอาเชือกมัด นะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ถุงพลาสติกนะคะคลุมอีกครั้งหนึ่ง คลุมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถุงพลาสติกคลุม นะคะอันนี้เวลารดน้ำมันก็จะ ไม่โดนแผลแล้วก็ยอดก็ไม่สังเคราะห์แสงนะคะ อันนี้จะพาไปดูยอดที่เราทำติดแล้วนะคะ ประมาณ2 อาทิตย์ก็เราก็จะเห็น ติดเขียวๆอย่างนี้นะคะ นะคะอีนี่เราทำไว้ อันนี้ก็เป็นมะนาว ผ่านทุนเกล้าอีนี้แป้นลำไพ ส่วนอีนู้นก็เป็นมะนาวไข่นะคะ เนี่ยเราจะเห็นนะคะนี่2 อาทิตย์ อีกนี่เดือนหนึ่งแล้วค่ะ พอได้สัก2 อาทิตย์ เราก็เอาถุงกระดาษออก แต่เรายังไม่เอาถุงพลาสติกออกนะคะ เพราะว่าเวลารดน้ำมันจะโดนบาดแผล เนี่ยประมาณ1 เดือนก็เริ่มแตกแล้ว ทีนี้ก็คือต้นส้ม2 ต้นทีนี้ก็เป็นมะนาวเริ่มแตกใบนะคะ เนี่ยมีหลายหลายอันนะคะ ที่แตกนะคะอย่างเรายังไม่มีเวลาแกะ นะคะ เนี่ยแตกแล้วนี่ใบ งอแล้วเนี่ย แตกเยอะหลายต้น เราไม่มีเวลาเนี่ยนะคะ เนี่ยแตกหมดแล้วค่ะเนี่ย ทำไม่ยากนะคะ แล้วมะนาวเนี่ย ถ้าเราเอาตอส้มโอเนี่ยมันจะหาอาหารเก่งนี่2 ต้นเลยนะคะ เวลาเนี่ยเราก็เอาไว้ในร่มพอให้มีแดด พอเวลาแตกดีรัดดีนะคะ เราก็เอาไปลงหลุมปลูกได้ค่ะ ก็เมื่อกี้เราเสียบยอดมะนาวนะคะ โดยใช้ตอส้มโอ2 ต้นนะคะ แล้วก็เสียบพอแตกแล้วเราก็มาปลูกทีนี้ก็ทำเหมือนกับเสียบยอดมะนาวเมื่อกี้นี้ทีนี้ก็เป็นใช้ตอส้มโอนะคะ เนี่ยจะเห็นนะคะ ตอส้มโอ2 ต้นก็ทำเหมือนมะนาวเมื่อกี้ แล้วเราก็เอาส้มเขียวหวานทีนี้พันธุ์บางมดนะคะ เราก็เสียบยอดพอแตกดีเราก็เอามาปลูกนะคะ เราทำได้หลาย หลายชนิดนะคะ และอันนี้ก็เป็นการ เสียบยอดเหมือนมะนาวเมื่อกี้ แต่เราเป็นการ ต้นตอเนี่ย พอดีมันใหญ่แล้วนะคะ ต้นตอส้มโอ2 ต้น นะคะ และเอา ส้มโอนะคะอันนี้เป็นพันธุ์ใหม่นะคะพลอยชมพูมาเสียบนะคะ แค่2 ปีนะคะ จะเห็นว่าทรงพุ่มสวยนะคะ ทรงพุ่มจะสวยมากเลยนะคะ แต่ปีแรกๆเนี่ย มันจะโตช้านะคะ พอหลังจากปีได้1 ปีแล้ว ปีที่2เนี่ยจะโตเร็วมากนะคะ จะเห็นว่านะคะ ติดดอกแล้วนะคะนู่นก็ติดแล้วนะคะ แต่เราจะยังไม่เอาไว้ลูกนะคะ นี่นะคะ เนี่ยติดออกแล้ว ติดเยอะนะคะ นี่ เนี่ย เอฟเนี่ย ส้มเราแค่2 ปีเองนะคะ เป็นพลอยชมพู เนื้อจะออกสีชมพูนะคะ นะคะอันนี้เราเสียบยอดนะคะ โตไวมากค่ะ อ่ะจบต่อจากมัน